มาจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับสวยอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้เมนูต้มจืดมะระซี่โครงหมูจ้ะ แล้วก็ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้า ปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องจ้ะพี่น้องจ้า บ่เว้าหลาย มาจ้ะพี่น้อง ซดน้ำลงคอก่อน ผักแกล้มก็บ่หลายจ้ะพี่น้องจ้า ทางบ้านได้หยังกินน้อมื้อนี้ คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ พูดคุยกันได้พี่น้อง มายำปลากระป๋อง ป๋องเดียวก็อิ่มพี่น้องจ๋า ใส่กับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เอาบักพริกโดดวางนี่ มายาวพี่น้อง คะน้าฮ่องกง ลวกแล้ว แซ่บ ตุ้ย เขาเอิ้นตุ้ยบ่ ตุ้ยคือคุย เดือดการพี่น้อง ลิ้นฟ้าอบ หัวหอมใหญ่ๆนี่พี่น้อง ตักใส่นี่ โอ้ย สุดยอด แนวขม มาละ ขมอำลำพี่น้อง เอาบักพริกหน่วยใส่ นี่ มันบ่อยากให้เต็มปากเต็มคำวันนี้ ตะไคร้ หอม เป็นสาวลาวกินเป็นตาแซ่บ มันมาจะเสีย ผักตีนหยังก่อน เอิ้น ด้วย มันดีไหม มันแซ่บได้เนาะ ใส่พริกหน่อย ลิ้นฟ้าก็อร่อย ลิ้นฟ้านี่มันสิเฮ็ดให้เผ็ดเด้อพี่น้อง ตักใส่ข้าวนำแหน่ ยาว ผักคะน้านี่แซ่บอีหลี จุ้ย จุ้ยไว้ค่ะ คุยแค่ว แจ่ว ส้มๆ นี่พี่น้อง ใส่บักนาว บีบบักนาวใส่นำ สุดยอด เอาเด้อ แซ่บหลาย วันนี้กินสมุนไพรเยอะมาก ทั้งหอม ทั้งตะไคร้ มะระนี่ของขมนี่ก็เป็นยาเด้อพี่น้องจ้า ก็จะว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาบ่ เอาละค่ะพี่น้องจ๋า กินพอหอมปากหอมคอ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ได้จ้ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า